สวัสดีค่ะ วันนี้น้องก้านนำคลิปอบรมออนไลน์จากสภากาชาดไทย หัวข้อความรู้เรื่องการห้ามเลือดมาฝากน้องๆเพื่อนๆพี่ๆกันทุกคนค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อันตรายอาจเกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่ทันตั้งตัวหมุนสรอบเลยอ่ะโอ้ยน่ากลัวจริงนะเนี่ย
อ่าเออ
เฮ้ย
เออ
คุณเป็นอะไรไหมครับ
เลือดครับพี่เลือดเลือดครับ
ผมเพิ่งไปอบรมปฐมพยาบาลมาเดี๋ยวให้ผมช่วยนะครับ
พี่ครับผมมีทิชชู่ครับพี่ใช้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับต้องใช้ผ้าที่สะอาดครับเพราะว่าผ้าที่สะอาดเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการดูดซึมเลือดได้ดีครับ
ครับผม
ผมช่วยห้ามเลือดให้นะครับ
ครับพี่
เอามือกดไว้นะครับ
ได้ครับได้ครับ ผมจะเป็นอะไรไหมครับพี่
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมช่วยห้ามเลือดให้กดไว้ก่อนนะครับ
ครับผม
การห้ามเลือดแบบนี้ใช้วิธีการผูกอยู่ด้านบนแผลนะครับจะช่วยในการกดที่บาดแผลทำให้เลือดหยุดไหลได้เหมือนกันครับ
ครับผม
ครับมีเลือดออกตรงไหนบ้างไหมครับ
ผมผมว่าไม่น่ามีแล้วครับพี่
มีอาการเวียนหัวหรือหน้ามืดอ่อนเพลียอะไรตรงไหนไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
เอ๊ะที่เข่ามีรอยฟกช้ำนะครับเนี่ย
ฟกช้ำอะครับ ผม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 มียาหม่องอะพี่ใช้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับยาหม่องแล้วการนวดถูเนี่ยมันจะทำให้เกิดความร้อนทำให้เลือดไหลได้นะครับผมต้องใช้วิธีการปฐมพยาบาลด้วยการประคบเย็นนะครับเพราะการประคบเย็นจะทำให้หลอดเลือดหดตัวครับ ครับนี่น้ำแข็งมาแล้วครับช่วยในการประคบเย็นครับ
ครับพี่
ต้องใช้วิธีการประคบเย็นนะครับเพราะจะช่วยให้เลือดหยุดไหลแล้วก็ลดอาการปวดบวมได้ครับ
ครับพี่เอ้ย
รู้สึกดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นครับพี่มันเย็นๆอยู่ครับ
ครับงั้นเดี๋ยวผมจะพาไปส่งโรงพยาบาลนะครับให้คุณหมอดูแผลอีกทีนึงเพราะว่าแผลอาจจะมีอาการติดเชื้อได้ครับ
ครับพี่ครับ
นี่คืออีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เราจะต้องระวังและรับมือให้เป็นนะครับ ดูให้รู้จำไว้ใช้ทุกชีวิตปลอดภัยครับผม